ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัส ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพัส เรดมอส
ตัวเลสมอสด้วย
อ๋อ
ครับโอ้โหเลสมอนนี่ผมอยากจะบอกว่าสุดยอดมาก
สุดยอด
อยาก
ขั้นขั้นเทพ อืมสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping นั่นเองค่ะ อ่าเป็นรายการที่ต้องบอกนะคะว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดใครที่ อยากจะมีผิวพรรณที่สดสวยนะคะรวมไปถึงรูปร่าง รวมไปถึง เรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการ
ครับ
Lady Ping
Lady Ping
ถูกต้องห้ามพลาดเลยนะคะ และวันนี้ค่ะสำหรับสาวๆหลายคนนะคะ ที่บอกว่ามีคำถามหลายคำถามเกี่ยวข้องกับคาราพัสเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระแสเรามาแรงมาก
ครับ
ยอดขายมาเป็นเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ยอดขายมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
สุดยอดนะคะ และต้องบอกว่าครองใจมาเนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมานะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบปีแล้ว
ครับ
ครองใจสาวๆทั่วประเทศเลยทีเดียว
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมมาเป็นพิธีกรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวได้รับกระแสมาตลอดเกี่ยวกับคาราพลัส
ค่ะ
บอกว่าเดือนหนึ่งขายได้เป็นล้าน
เดือนเกินล้านกล่อง
กล่องนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าล้านบาทนะ
ล้านกล่อง
เป็นล้านกล่องครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่น่าเชื่อ
แล้วเชื่อไหมคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ ยอดเติบโตเติบโตโตขึ้นโตขึ้นตลอดเลยเพราะว่าของเขาดีจริงแล้วมีคนใช้แล้วก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำแต่
ครับ ครับ
อะไรที่มันดี อะไรที่มันเด่น อะไรที่มันดัง
อ่านี่เป็นสัจธรรมเลยนะครับ
แน่นอน โดนก๊อปปี้โดนลอกเลียนแบบ เพราะว่าของดีของเด่นของดังนี่แหละค่ะที่หลายคนเนี่ยสับสน แล้วอะไรคือจริงอะไรคือปลอมจะรู้ได้ยังไง
อัดรายการอยู่พี่อัดรายการอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับ
จะสังเกตได้ยังไงวันนี้แหละค่ะ ตอบข้อข้องใจตอบคำถามทุกข้อเลยทีเดียว
ครับผม
เพราะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองประธานบริษัท Star Sunshine ค่ะ ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคาราพัสนั่นเอง ที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจกับเรานะคะ ว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอมมีวิธีการดูอย่างไร เพราะถ้าคุณใช้ของปลอมแล้วนะคะโอ้โหคุณไม่คุ้มบอกได้คำเดียวว่าไม่คุ้มเลย อะไรจะตามมาอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวไปคุยกับท่านรองประธานเราดีกว่า ต้อนรับเลยนะคะ ท่านรองประธานบริษัท Star Sunshine คุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องกวาง
สวัสดีครับท่านรองครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านรองสวยเหลือเกิน
คุณ
แม่
สวยเป็นไงฮะ
อยากจะให้ย้อนรีลันเทปเก่าๆที่เคยมาทอล์กกับเรา
เดี๋ยวเอาภาพมาให้ดู
อ่า
สมัยก่อนละสามเดือนหกเดือนเก้าเดือน
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ว่าความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของคาราพัสเนี่ยเป็นอย่างไร
พัฒนาการความสวย ปกติอายุมากขึ้นเขามีแต่จะแก่ลงแต่ลงอันนี้สวนทางของเขา
ใช่อันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งอายุมากยิ่งสวย
ใช่ ยิ่งสวยขึ้น มีหลายคนทักไหมคะพี่เจี๊ยบคะ
กล้าพูด
เยอะมากน้องป้อง
เยอะ
ค่ะ
จนพี่เนี่ยก็สงสัยตัวเอง ว่าทำไมพี่ถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
ไปทำศัลยกรรมไหมขอถามตรงๆเลย
อืม
พี่ไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรน้องป้อง
พี่ อืม
อย่าว่าแต่เวลาพี่จะไปนั่งร้านเสริมสวยเลย
อืม
อืม
แค่จะนอนพี่ยังไม่มีเวลาได้นอน
แต่อันนี้เชื่ออันนี้
อืม
นอน
เชื่อ
ตีสองตีสามทุกคืนเพราะพี่ต้องเช็คเวลาออกทีวีออกรายการของเราเนี่ย
อ่าเขาดูแล
ค่ะ
อ่า
หมด
ใช
ใช่
่
แล้วแล้วในลักษณะที่พี่เนี่ย มดลูกพี่ก็ไม่มีอะคุณไทย
อ้าว
อืม
อ่า
พี่ก็ไม่มีลูกกันสิ
ไม่มีลูก
โอ้ยเยอะ
ประจำเดือนก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อืม
เออทำไมผิวพรรณ
ปกตินะ
เออ
ไม่ไม่มีวันลูกนะหงุดหงิดแล้ว ใครพูดอะไรไม่เข้าหู
ใช่
ไม่
อุ๊กงิด
ผิวพรรณจะไม่เป็นอย่างนี้จะไม่ใสสว่างกระจ่างสดใสอย่าง
ผิวพรรณ จะ
ใช่
นี้
แห้งกร้าน
ใช
แล้ว
หม่องคล้
แล้วเหี่ยวด้วยนะ
และที่สำคัญนะน้องป้อง
ำค่ะ
พี่ไม่เป็นประจำเดือนเสร็จแล้วเนี่ย พี่ยังเป็นซีสต์ในรังไข่ที่เราเคยพูดกันอ่ะ
อ๋อ
อ่า แล้วทีนี้เนี่ย พี่ก็ทานตัวนี้ไป ตอนนี้รู้สึกจะประมาณแปดเก้าเดือนละ
ค่ะ
อ่า แล้วเมื่อวันที่สิบธันวาเนี่ย
ค่ะ
พี่ไปเช็คที่โรงพยาบาลที่พี่รักษาอยู่ประจำ มีหมอประจำ
ค่ะ
เขาอุลตราซาวด์พี่
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ย คุณหมอก็บอกว่าพี่เจี๊ยบ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนะ
อ่า
อืม
เพราะว่า ไม่มีอะไรให้ให้ให้เช็คแล้วอะ
อ่า
อ่าฮะ
อ่าซีสที่มันเป็นหกเซนเนี่ย
ค่ะ
มันฝ่อ หายไปหมดเลยคุณไทย
โอ้โ
โอ้โห
จนพี่พี่เนี่ย
ห
อืม
พี่ก็
แปลกใจเนาะ
แปลกใจอ่ะ
อึ้งเลยนะอึ้ง
เออ
ใช่แล้วทีนี้พี่ก็อ่าเขาก็ส่งตัวพี่ไปหาอ่าอาจารย์หมออีก
เลย ครับ
ค่ะตรวจให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ อาจารย์หมอก็บอกว่า อ่าคุณเจี๊ยบ หมอไม่นัดแล้วนะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ตรวจ
ไม่มีอะไรที่จะให้มาเช็คแล้ว
ใช่แต่ว่า
สุขภาพดีทุกอย่าง
คุณไปทำอะไรมาทำไมหน้าคุณใส
อ่
อ่า
ดูไม่เหมือน
า
คือไม่สงสัยเรื่องอะไร
คน อ่า
จะไม่สงสัยว่าทำไมซีดหายไปแต่สงสัยว่า
ใช่แล้ว
ทำไมสวย
ทำไมหน้าใส
อาจารย์อาจารย์หมอยังบอกว่า
เออ
สวยขึ้นเยอะเลยนะ
อ่
โอ
อ่า
้
า
ก็เลยบอกว่า อ่า พอดีทานอาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งคุณหมอ
ค่ะ
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้บอกยี่ห้อ
อ่า
อืม
อ่า
คุณหมอเขาก็แบบว่าเออแปลก
อืม
ใช่
นะ
ใช
แป่ลก แล้วทีนี้เนี่ยปกติเนี่ย คนไม่มีมดลูกนะคุณไทยหงุดหงิด
ครับ
อืม
หงุดหงิดใช่
นอนไม่หลับ
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนวัยทองเลยอะ พีเอ็มเอส
ใช่ก็คือ
น่ะ
ก็คือวัยทองนั่นแหละ
อืม
มันไม่มีประจำเดือนไง
มันไม่ครบวงจรสำหรับสุภาพสตรีใช่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ไหมแต่ละเดือน
ใช่ อ่าพอเราไม่มีประจำเดือนเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเราเป็นวัยทอง
ค่ะ
แต่อาการพวกนอนไม่หลับ หงุดหงิด
อ่า
อือฮึ
ขี้น้อยใจ
อ่า
อืม
พวกนี้พี่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่
โอ้
เออ
อันนี้จริงๆพิสูจน์แล้ว จะยิ้มแย้มตลอด
ไม่ เจอเจอที่ไหนเวลาอะไรจะไม่มีกัน
เจอปัญหาอะไร ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่
ยิ้มตลอด
ยิ้ม ยิ้มก่อนยิ้มเลย
ยิ้มตลอดจะไม่มีช่วงนี้หงุดหงิดไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่มีไม่มี
จน จนท่านประธานอ่ะเวลาแกไปเจอใครเนี่ยแกจะบอกเลยว่าพี่เนี่ย
ค่ะ
แปลกไม่หงุดหงิดไม่อะไรไม่เหมือนคน
เออ
อืม
ไม่มีประจำเดือนแกพูด
แล้ว
หลายๆคนนะ
แล้วยิ่งนี่ไปเจอไปจับคนที่ขายของปลอมคาราพัด
เออ
ไม่ใช่งุนงิดนะ <laughs> ยิ้มก็
ยิ้ม
สดใส บอกให้ท่านรองฮะอันนี้เราต้องโกรธนะ
ขอกดกดช่วยช่วยช่วยกดนิดนึงค่ะ
อันนี้เราต้องโมโหนิดนึง เออช่วยก่อนนิดนึง ยิ้มอยู่นั่นนะ
จริงๆคือไม่ค่ะ
แล้ว แล้วแปลกนะน้องป้อง
ค่ะ
พี่ทานอยู่ประจำก็คือเช้าสองก่อนนอนสองเนาะ
อืม อ่ะเคล็ดลับความสวย
อืม
ใช่
ค่ะ
บวกกับตัวเลสมอสด้วย
อ๋อ
ครับโอ้โหเลสมอนนี่ผมอยากจะบอกว่าสุดยอด
สุดยอด
อยาก
มาก
ขั้นขั้นเทพ
อยากจะให้กล้องเนี่ยซูมแขนพี่อ่ะ
อ่ะกล้องจ๋า
อืม
อ่า
ซูมมาหน่อยที่
แล้วน้องน้องป้องลองจับพี่นะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อ่า
เพชรสวยนะพี่เพชรสวยมาก
ไม่ใช่เพชรค่ะให้จับผิวหนังโห
อายุสี่สิบห้าพี่ทำไมพี่ถึงอ่า
เต่งมาก ตึงมาก
ถูก
ถึงได้ขนาดนี้
แล้วที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีมดลูกเนี่ยมันจะไม่มันอย่างนี้นะ
เขา ย้วยนะ
ผิวผิวมันจะไม่อย่างนี้นะ
ใช่
ปกติเนี่ยจับแล้วยุ่ยไปหมดแล้วแต่อัน
ใช่
พี่เอาอะไรยัดด้วยอ่ะ
นี้จะบอกว่า
แค่คุณแท้ก็จับดูดิทำไมกล้ามเนื้อพี่แข็งแรงมาก
พี่ ไปไป
ใช่
ไปฉีดไอ้นี่มาเปล่า
ไม่กล้ามเนื้อแข็งแรง
ไม่มี
ใช
มากคือว่า
่
อืม
คือแน่นอะเต่งตึงคือเต่งเต่งอะ
เพราะว่าตัวคาราพัสเราเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการกระชับกล้ามเนื้อทุกส่วน
ค่ะ อื
อืม
อ่า
ม
แล้วก็วิตามินซี
ครับ
ก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสพวกฝ้าพวกกระจุดด่างดำก็ลดลง
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
แล้วที่สำคัญนะน้องป้องของเราเนี่ยไม่มีกลูตาไทโอน
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเวลาทานเข้าไปเนี่ยถ้าเราหยุดทานมันจะดำ
โอ้ใช่
อ๋อ
แต่วิตามินซีมันจะค่อยๆผิวกระจ่างใสขึ้นใส
ไป
อืม
ขึ้นใสขึ้น
ตามไปตามขั้นตอน
ใช่ค่ะมัน
อืม
ธรรมชาติ
ไม่ใช่ตัวเร่ง
ใช่ ไม่ใช่กินปุ๊บ
อืม
อ่า
ขาวปั๊บ
อ่
ใช่
พอคุณหยุด
า
ใช่
กินปุ๊บเหี่ยวเลยทีนี้ดำ
โอ
ใช่
้
คล้ำนี่จะรักษายาก
ใช่ดำ
ถึงบอกไงว่าคาราพัสเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยขาวขึ้นใสขึ้นแล้วก็ปรับให้มันขาวยาวนานยิ่ง
ถูก
ใช่
ขึ้น
ต้อง
เป็นขาวแบบธรรมชาติ
เมื่อ
ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่ออกรายการนะคุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าน้องป้องเป็นคนที่ขาวมาก
ค่ะ
แล้วคุณท่านรองเนี่ยก็มาท้อกับน้องป้องเนี่ย
ค่ะ
เทปแรกนะ
ต่างกันมาก ดูแบบว่าต่างกันมากแต่เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมดูครับ
เออ แซงหน้าแล้ว
นี่จะคล้ายๆกันแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าว่า คืออะไรทำให้มันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาได้
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าอ่าถ้าเทียบจากกรรมพันธุ์จริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พี่เจี๊ยบก็
ใช่ พี่ถ้าแม่พี่นะแม่พี่เป็นคนใต้
ค่ะ ค่ะ
ดำมากนะ
อืม
สามีก็เป็นคนใต้
ก็ค้ำ
ใช่
เสพเสพแต่สิ่งดำๆเข้าไปในตัว
คือเอาอย่างนี้แล้วก็เจออ่าพี่พี่น้องญาติพี่น้องพี่เจี๊ยบจะขาวที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ขาวกว่าเพื่อน
อ่านี่ไง
พี่คือพื้นฐานพี่คนใต้
ใช่
มันก็ค้ำอยู่แล้วคุณไทย
ถ้าเทียบ
ใช่
นะ
แต่ตอนนี้เป็นเป็นคนชาวจีนไปแล้ว
อ่า
จะบอกถึงจะได้บอกคุณผู้ชมทางบ้านที่หลายคนบอกอ้าวก็พี่ขาวตั้งแต่กำเนิดเนี่ยไม่จริง
เออ ไม่จริงค่ะ
ครับ
เพราะว่ากรรมพันธุ์บางคนกรรมพันธุ์มาค้ำแต่โตขึ้นโตขึ้นขาวใสขึ้นตัวอย่างมีอยู่แล้ว
แล้วแล้วเอ่อท่านรองฮะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมเกี่ยวกับร่างกายที่รับประทานเข้าไปตอนนี้นานเป็นเกือบปีแล้วใช่ไหมมันมีอะไรที่แบบว่า
ใช่ ไม่มีนะ
ที่ผลเสียมีบ้างไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมีแต่บวกอย่างเดียว
ใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีข้อที่จะติเลยใช่ไหมว่ามัน
โอ้
มัน
ไม่มี
ผลข้างเคียงอะไร
เอ่อข้างเคียง
แล้วแล้วแล้ว
อย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
พี่ไม่ได้ทานเอ่อคืนละเม็ดนะ
ค่ะ
อ่า
พี่สี่เม็ดอะวันหนึ่งอะ
ต่อวัน
โอ้โ
ใช่
เช้าสองกลางคืน
หเช้าสองเย็นสอง
ใช่แล้วมีหลาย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 ๆคนถามว่าพี่เจี๊ยบแล้วถ้าเราทานเยอะๆอะ
สอง
ค่ะ
มันจะมีผลอะไรไหม
เออใช่
แล้วก็เลยพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราอายุมากขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรา อะฮอร์โมนเราจะลดลงถูกไหม
อ่าใช่
ใช่ใช่
ผู้หญิงเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมน
คอลลาเจนก็ไม่มีแล้ว
ใช่ไม่มี
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเราหยุดเราไม่หาอะไรเสริมเข้าไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะเหี่ยวเราจะย่นเราจะแก่
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอายุเรามากขึ้นเนี่ยเราเติมตัวคาราพัสลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องสี่เม็ดหรอกน้องป้อง
ค่ะ ค่ะ
แค่คืนละเม็ดหรือคืนละสองเม็ดก็พอ
อ๋อ
ครับ
มันเหมือนตะเกียงอ่ะถ้าเราเติมน้ำมันอยู่บ่อยๆตะเกียงก็ไม่ดับ
มีหน้า
มันก็ยังอยู่กับที่ไปอย่าง
ค่ะ
ใช่มันก็จะสวยขึ้นสวยขึ้น
นั้น อืม
เห็นไหมพี่ไทยที่เราสัมภาษณ์เคสหลังๆมาเนี่ยเห็นเขาบอกกินแค่คืนเออวันละเม็ดวัน
วันละเม็ด
วันละเม็ดก็
ละเม็ดแค่นั้นเอง
ใช่
เห็นผลแล้วใช
เขาเห็นผลแล้วอ๋
ใช่แต่ถ้าเกิดว่า
่
อ
ใครที่อยากจะให้มันเร็วได้ผลรวดเร็ว
เร่งหน่อย
ค่ะ
อ่าเร่งก็
หนึ่ง เพิ่มโดส
เช้าสองเม็ดกลางคืนสองเม็ด
ใช
อืม
่
ก็สามารถที่จะมีผิวพรรณและมีร่างกายมีสุขภาพที่ดีได้ดู step ต่อไป
ดูสีดูโลโก
ดูสี ดูโล้โก้สตาร์ซันชาย
ค่ะ
ถ้าไม่มีโลโก้อย่าซื้อนะคะ
ถ้าเขาซื้อ
เออนี่ตุ่มสามีเธอเป็นยังไงบ้างหรอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ฉันไม่อยากจะพูดเธอ สามีฉันเนี่ยนะจ๊ะ เขาเป็นคนออดอ้อน ชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะ
ตายแล้วเหมือนสามีฉันเลยอ่ะชอบแอบทำเซอร์ไพรส์ฉันทุกทีเลยอ่ะ แล้วสามีเธอล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
นั่นไง
อือหือ
ก็น้องเขาดูแลตัวเองดี ก็คงไม่ต้องมีคำบรรยาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัสอ่ะ ลองเลยละกัน
สตาร์ซันชายประกาศเตือนคาราพัสของแท้ต้องจัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น คาราพัสของแท้กล่องต้องมีสีสันสดใสไม่หมองคล้ำและต้องมีโลโก้ลายน้ำบริษัทสตาร์ซันชายรอบกล่อง คาราพัสของแท้ต้องมีหนึ่งแผงบรรจุ ยี่สิบ แคปซูลเท่านั้น และจะต้องมีโลโก้บริษัทสตาร์ซันชายจำกัดตัวอักษรสีน้ำเงินที่แคปซูล สำหรับพัฒนาการกล่องแบบใหม่ของคาราพัสนั้นจะต้องมีสัญลักษณ์เด่นกันปลอมเป็นจุดสังเกต และมีข้อความว่า
ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สตาร์ซันชาย จะต้องมีตัวการ์ตูนผู้หญิง และเป็นภาพสามมิติ ถือว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากผู้ใดพบเห็นคาราพัสลักษณะแตกต่างจากนี้ แสดงว่าเป็นของปลอม แจ้งมาได้ที่บริษัทสตาร์ซันชายจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า ด่วน ระวังหากรับประทานของปลอมเข้าไป อาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ คาราพัสของแท้ต้องซื้อจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัส ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้องคาราพัส เรดมอส พออย่างที่บอกว่าของมันดีเกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำปากต่อปากยิ่งดัง ยิ่งกระแสมาแรงขึ้นแน่นอนของปลอม
โอ้โห ตอนนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยครับกลุ้มใจนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
มีปัญหาเกิดขึ้นมาแน่นอน เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้กลุ้มใจว่าเราขายไม่ได้นะเราขายได้แต่เป็นห่วง
ค่ะ อืม
ผู้บริโภคคุณไทย
ผู้บริโภคที่เขาซื้อของปลอมเข้าไปรับประทานเนี่ย
อ่า ใช่
อ๋อ
ร่างกายเขาจะได้รับ
สารอาหาร
สารอะไรก็ไม่รู้เข้าไป
เพราะเราไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปในของปลอม
ใช่ อันนี้คือเราเป็นห่วง
ถูกต้อง
ที่เราเป็นเดือดเอ่อเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเราเป็นห่วงตรงนี้
เป็นห่วงสุขภาพของ
ใช่ใช่
ไม่ใช่คุณทำของปลอมมาแล้วเราจะขายไม่ได้แล้วขายได้เราไม่มียอดตกอยู่แล้ว
ท่าน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ใช่ใช่ไม่จำเป็น
แต่เป็นห่วงคนที่เขาซื้อของ
อืม
ใช่
ถูกไปเนี่ยตอนเนี้ยมันมีปัญหาครับท่านรอง
เดี๋ยวจะให้ท่านรองเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงนะคะว่าวิธีการดูเลือกซื้อว่าอันไหนของปลอมของจริงดูอย่างไร
อืม ดูอ่า
เพราะตอนนี้ประชาชนสับสนมากเพราะของปลอมเราก็ไม่รู้มันอาจจะเกลื่อนไปหมด
ครับ
แล้วมันมีวิธีการอย่างไรอะตอนนี้เอาตอนนี้เนี่ยของแท้ของเราเป็นยังไงคะปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับผมตอนนี้ฟังและดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าทีนี้นะ
ค่ะ
พี่ก็ได้พกของปลอมมาด้วยเพราะพี่ไปจับมา
อ๋อ
อ่า โอ้โห นี่ จับขนาดจับหน้ายังยิ้มยิ้มอยู่อย่างนี้นะฮะ
พี่ <laughs> ไปจับ
ตอนที่จับ <laughs> จับเขาหน้ายิ้ม
ทีนี้ให้คุณไทยแกะของปลอมก่อน
อ่า ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ
อ่าแกะแล้วก็สังเกตนะคะ
นี่คือ นี่คือของปลอมนะครับ
ของปลอม
ดูไว้เลยนะครับ นี่คือของปลอม และของจริงเนี่ย
จ้ะ
มันจะแตกต่าง
อืม
ของจริง อ่า
นี่แบบที่
เดี๋ยวคุณไทยแกะก่อนค่ะ
แกะของปลอมก่อนเลย
อ่าแกะเลย
อันนี้แกะสดๆร้อนๆเลยนะคะกล้องซูมไปที่ของปลอมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า
นี่
สังเกตสังเกตดูสีก่อนนะคะ
นอกกล่องก่อน
ครับ
อ่า
อืม
ดูสีก่อนสีของปลอมเนี่ย จะ สีจะคล้ำ
อืม
จะเข้ม
ค่ะ
อ่า เข้มเลย
อ่าเข้มมาก
ค่ะ
แล้วดูเตี้ยตัวการ์ตูน
ครับ
อืม
ตัวการ์ตูนตุ๊กตา จะออกคล้ำๆ
เหลืองเหลืองค้ำๆ
เหลืองๆคล้ำๆ
ไม่สดใส
อืม
ไม่ไม่สดใสไม่สวย
อืมอืม
ครับ
แล้วทีนี้อ่าโฮโลแกรม
ค่ะ
โฮโลแกรมก็คือว่าฟอยล์เนี่ย
อืม
ตรงพื้นพื้นของปลอมเนี่ยมันจะหยาบ
ค่ะ อ่า
อ่า
อ่ามันจะหยาบ
ครับ
แล้วก็ดูตรงตัวคาร่า
ค่ะ
ดูตัวตัวคาร่าตัวนี้
ค่ะ
จะไม่จะไม่มีการกัดลาย
อ๋อ
ของเราในในในทางโรงงานกล่องเนี่ยเขาจะเรียกว่ากัดลาย
ตรงฟรอนต์ของคำว่าคาร่าที่เป็นสีทองทองอะนะ
อ่า
อ่า
คะ จะถ้าของแท้จะกัดลาย แต่ของปลอมตรงเนี้ยมันเรียบๆเลย
ใช่
เรียบเรียบ
ใช่เรียบเรียบ
มันไม่กัดลาย
อ่ามันไม่กัดลาย
ค่ะ
ทีนี้ที่สำคัญที่สุดนะน้องป้อง
สังเกตเลย
ค่ะ
สังเกตเลยว่าถ้าเป็นของแท้นะ
ค่ะ
ของแท้จะมีลายน้ำเป็นโลโก้สตาร์ซันชาย
อ่า
อ่า
อ่าแต่ของปลอมไม่มี
เป็นวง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 
ของปลอมจะไม่มี
ของปลอมไม่มีนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งกล่องเลยไม่มีเลย
นี่ ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
ลายน้ำเป็นยังไงฮะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองลองให้ดูลายน้ำเป็นยังไง
นี่ กล่องนี้
ดู
อันนี้
เลย
ของแท้นะครับซูมมาที่ของแท้
อ่าอันนี้ของแท้
ค่ะ
ของแท้นี่จะมีเดี๋ยวนะฮะ
ของแท้
จะมี
ลายน้ำ
อ่ากลมๆ
ลายน้ำ
อ่า
เป็นโลโก้ของบริษัท
อ่า
นี่
สตาร์ซันชายนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นกลมๆ
อ่า แล้วตรงสังเกตที่ฟอนต์ของคาร่า
อ่า รอบกล่องด้วยนะรอบกล่องด้วย
อ๋อมีรอบกล่องเ
ทั้งหมดเลยจะมี
อ่ามีรอบ
ลย
กลมๆของสตาร์ซัน
กล่อง
อ่
ชาย
ใช่ค่ะข้างหลังก็ก็จะมีโลโก้สตาร์ซันชายเป็นลายน้ำ
า มีโลโก้ มีเขียนว่าคาร่าด้วย
ของปลอมไม่มี
ใช่ค่ะมีเขียนว่ากาล่า
ตัวหนังสือหนังสืออย่าไปยุ่งเพราะ
อ่
ใช่ค่ะ
ว่าตัวหนังสือนี่เหมือนกันหมด
า
อ่าเหมือนกันหมดเพราะ
นะฮะตัวหนังสือเหมือน
อืม
มันก๊อปมันก๊อปจากของเราไป
กันหมด ใช่ ก๊อปจากนี้ไปหนังสืออย่าไป
อ๋อ
ทีนี้
สนใจ
นี่ไง
ดูดูข้างในอ่ะ
อ่า
ข้างในนะครับ
คุณคุณไทยดูข้างใน
ของปลอม
ของ
นี่ครับของปลอม
อ่า
อืม
สีเสือเหมือนกันหมด ฉีกออกมาเลยไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
หรือยังไม่ต้องฉีก
เดี๋ยวดู
ฉีกเลยค่ะฉีกเลยค่ะของแท้
อันนี้ของแท้
อันนี้ของปลอม
อันนี้ของปลอม
อ่า เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาก่อน
อ่า
อ่า
อันนั้นของปลอมที่ที่พี่ไทยถืออยู่คือของปลอม
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ที่น้องป้องเนี่ยของแท้
อ่า ที่มือป้องอยู่ตอนนี้นะคะ
ดูไหมสีต่างกันเลย
ของแท้
อ่า
นี่ที่มือ
เงาวับ
แล้วแล้วสังเกตดู
ป้อง เดี๋ยวเอามาเทียบกันหน่อยไหมพี่ไทยใกล้ๆกันหน่อย
อ่า
อ่านี่
จะเทียบกันหน่อย
สังเกตดู
อ่
ครับ
ง่ายๆของปลอม
า ค่ะ
จะเป็นซองฟอยล์เล็ก
อ่า
อ่าแต่ของแท้ฟอยล์จะใหญ่
อ่
อืม
อ่าทีนี้คุณใช้แกะข้างใน
า
อ่า
น้องป้องแกะข้างใน
อ่า อันนี้นะคะ
อ่า
ฟอยล์จะใหญ่นะคะ ของแท้นะคะ
อันนี้คือของ
ของปลอม
ปลอมอุ๊ยเป็นอย่างนี้สองแผง
อืม
ใช
ใช่
่
เป็นสองแผงนะของปลอม
ของปลอมมีสองแผง
อ่า
เดี๋ยวนะคะนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ฝากพี่ไทย
โอ้โหห่วงใยจริงๆกับคนที่เขาซื้อของปลอมเข้าไปรับประทานนี่
อืมใช่
คุณไทยคุณไทยช่วยแกะ
อ่า ให้คุณพี่ไทยช่วยแกะนิดนึง
ครับผม
สังเกตข้างนอกนะคะ ไปถึงข้างใน ตอนนี้ไล่ตามมาถึงข้างในแล้วนะคะ
อืม
ของปลอมตอนนี้
โอ้โหแล้วแกะยากด้วย
<laughs> ของปลอมตอนนี้นะคะ จะมีสองแผง แผงละสิบแคปซูล
อ่า
แต่พอเป็นของจริงปั๊บนี่ค่ะ นี่เลย
กล้องซูมเลยค่ะ
กล้องซูมมาเลยนี่ของจริงนะคะ
อ่า
ตอนนี้ในแผงเนี่ยนะคะ จะมี ในในในซองจะมีหนึ่งแผง
โลโก้ อ่าหนึ่งแผง
และหนึ่งแผงนี่มียี่สิบแคปซูล
อ่า
อ่
นี
คว่ำนิดหนึ่งคว่ำค่ว่ำคว่ำคว่ำ
า
นะคะมียี่สิบ
คว่ำหน้าคว่ำคว่ำ
อ่า
แคปซูล
โอเค
ข้างหลังด้วย
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ได้แล้ว
มีเขียนว่าคาร่านี่ เห็นไหมคาร่า
อ่า
จ้ะ
พลัสอย่างนี้นะคะ
และตัวเม็ดแคปซูล
จะมี
อืม
จะมีปั๊มโลโก้สตาร์ซันชาย
โล โลโก้สตาร์ชายทุกเม็ด
อ่าซูมเข้ามาเลย
สีน้ำเงิน ค่ะ
ทุกเม็ดนะครับ
นี่โลโก้สีฟ้าแบบนี้อ่า
ผิดกับของปลอมของปลอมนี่เม็ดแคปซูลจะไม่มีโลโก้สตาร์ซันชาย
ค่ะ นี่ นี่
แล้วที่สำคัญคุณไทยของ
ครับ
ค่ะ
ปลอมจะเป็นสองแผงแผงละสิบเม็ด
ครับ
อืม
ถ้าท่านผู้ชมหรือผู้ผู้บริโภคพบในลักษณะแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นของปลอมนะคะ
ปลอมเลย
ปลอมเลย
ถ้าใครเห็นแบบที่พี่ไทยถืออยู่แบบนี้
นี่
อ่า
ใครเห็นแบบนี้จำไว้เลยนะคะ ของปลอมนะคะ
แล้วซองเล็กๆอย่างนี้จำไว้เลยค่ะ
นี่ของปลอม
ถ้าสองแผงแบบนี้ปลอม
ของปลอม อ่า ของปลอม
นะคะ
เพราะว่าของแท้เนี่ย
มีซองเดียวแผงเดียว
มีแผงเดียวยี่สิบเม็ดเท่านั้น
คือ คืออย่างนี้ครับท่านรองคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะ
ผมอยากจะให้ท่านรองเนี่ยชี้ชัดลงไปเลยครับว่าเอาดูจากกล่อง
ค่ะ
ภายนอกให้มันเห็นสังเกตที่ชัดๆไปเลยเพราะว่าข้างในเขาซื้อไปแล้วไปฉีกดูก็ไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่
ฉีกเขาก็ต้องเสียเงินซื้อ
ใช่
เอา
ของเขา
ใช่
ข้างนอกนี่แหละ
ใช่ไหมเอาข้างนอกที่เห็นชัดเจนคือ
ข้างนอกเนี่ยของ สีก่อนคุณไทย
สี
อ่
สี
แล้วก็โลโก้ของส
า
สี
ตาร์ซันชาย
สีจะไม่ชัดเจน
อ่า
จะไม่สดใส
ครับ
มันจะหมองคล้ำ
จะออกมนออก
อือฮึ
อืม
คล้ำ และออก
ค่ะ
ถ้าสีแดงก็แดงแจ๊ด
อ่า
อ่า
แล้วต่อไปนี้นะคุณผู้ชมครับจะสังเกตได้ง่ายมากๆ
ใช่ใช่
เกี่ยวกับการดูของแท้ของปลอมเรามี นี่
เลน ตัวเลน
เรนนะฮะ
เล่นกันปลอม
ตอนนี้เรามีสอง step ก็คือว่า
ค่ะ
อ่า กล่องที่เรายังไม่ได้ติดเลนเนี่ย มันจะมีลายโลโก้ของสตาร์ซันชาย
อ่าอันนั้นคือกล่องยังเก่า
ค่ะ
อ่ายังเก่าอยู่
อยู่ ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือของแท้นะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าของแท้
กล่องเดิม
แล้ว อ่า กล่องเดิม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรา เราก็เพิ่มตัวเลนตัวนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะ
ตอนนี้เป็นใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ
ครับผมสามมิติด้วย
อ่าสามมิติ
นี่
ซึ่งถ้าเกิดเราไล่ เราไล่ไฟ
ค่ะ
อ่านี่คือรูปผู้หญิงนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
รูปผู้หญิง
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า มันจะมี มันจะมีเขียนคำว่าของแท้รับประกันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลับมาอีกทีนึง
ค่ะ
อ่า แล้วก็กลับมาอีกทีนึง
พลิกมาปุ๊บเป็นรูปผู้หญิงอ่
เป็นผู้หญิง
ตัวตุ๊กตาผมสีทอง
านี่ ครับผม
พื้นหลังสีน้ำเงิน
นะคะ อ่า ใช่ค่ะ
ถ้าได้เจอแบบนี้แล้วไม่มีปลอมแน่นอน
ไม่มีปลอมแน่นอนค่ะ
อืม นี่ไง
อ่า
เพื่อที่ว่าหลายคนเนี่ยสับสน
ครับ
ใช่
ตอนนี้แหละ คลายความสับสนรู้
ทีนี้รู้แล้ว
อ่า
แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าไปเจอที่อื่นที่ที่ไม่มีเลนส์นะคะ ตอนนี้อะคะ
ก็คือให้เราสังเกตที่สำคัญเลยสังเกตตรงตรงปั๊ม ปั๊มกัดลายตรงนี้
คาร่า
กับตัวโลโก้อยู่ในฟอยล์
อ่าอยู่ในฟอยล์
ค่ะ
อ่าอยู่ในฟอยล์
ที่ จะเห็นเลยเป็นวงกลมเล็กๆๆๆๆเป็นรูปอ่าบริษัทสตาร์ซัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ชัย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าล็อตแรกที่ปล่อยออกไปเลนส์ตัวนี้ยังไม่มา
แต่ยังไม่อ่ายังไม่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหลายคนที่บอกเอ้าดูในมือตอนนี้ไม่มีเลนส์อันนี้
มา
อ่า
อย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นของปลอมหรือเปล่าลองเช็ค
ใช่
เดี๋ยวเขา
step ต่อไป
เดี๋ยวเขาจะปล่อยแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่
จะเริ่มปล่อยแล้ว
แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเป็นล็อตใหม่เขาปล่อย
ใช่
ครับ
แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ
อืม
step ถ้าสมมุติว่าคุณเจออันเนี้ยของแท้ชัวร์แล้ว แต่ถ้าคุณไม่เจออันเนี้ยอย่าเพิ่งเอ๊ะของปลอมหรือเปล่า ลองดู step ต่อไป
ดูใช่ดู step ต่อไป
ดูสีดูโลโก
ดูสี ดูโล้โก้สตาร์ซันชาย
ค่ะ
ถ้าไม่มีโลโก้อย่าซื้อนะคะ
ถ้าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าเขาซื้อไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
เขาก็พิสูจน์ได้คือการแกะออกมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูข้างในถ้าเป็นสองแผงปุ๊บปลอมทันทีอย่า
ของปลอมทันที
ใช่
ไปรับประทานเด็ดขาด
ใช่
อย่าทาน
แล้วถ้าเจอของปลอมเนี่ยให้โทรเข้ามาที่บริษัท
นะครับ ครับ
ค่ะ
อ่าให้โทรเข้ามาบอกมาแจ้ง
ว่าซื้อที่ไหน
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
เพราะว่าถ้า
เบอร์เบอร์อะไรคะพี่เจี๊ยบ
อ่าศูนย์แปดห้า
อ่า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
หกห้าหนึ่งห้า
หกห้าหนึ่งห้าเจอ
หกห้าหนึ่งห้า
อ่า
ของปลอมที่ไหน โทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอ่าไปเจอของปลอมเนี่ยแจ้งแจ้งมา
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดหรือว่าตัวแทนจำหน่ายท่านใดที่จำหน่ายของปลอมอยู่ณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดบริษัทจับหรืออะไรเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายหมด
โอ
เพราะว่าเราได้ลิขสิทธิ์ตัวคาราพัท
้ ค่ะ
เป็นลิขสิทธิ์ของสตาร์ซันชัยแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ
อืม
ซึ่งมีโทษจำคุกสิบปีนะคะ
โอ้
โอ
น้องป้อง
หัว้โตเลยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยค่ะ ไม่คุ้มนะคะ
อือ
อ่า
แล้วถ้าคุณไปกินของปลอมเนี่ย
หือ
จริงๆเสียเงินต่างกันไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่
ของปลอมเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ร้อยสองร้อย
คนเราเนี่ยคนไทยเราเนี่ยผม
แปลกนะ
แปลกมากว่า
อืม
ทำไมคุณไม่ไม่ไม่ซื้อที่มันของแท้แต่สิเพิ่มเงินนิดหน่อยคุณได้ของแท้
อืม
คือคือประชาชนทั่วไปเนี่ยหรือผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่มองหรอกว่า อ่าอันไหน แบบอันไหนราคาถูกก็เอาอะคนไทย
อ่าใช
คือไม่ไม่รู้
่
อ่า
หรอกจริงหรือปลอมแต่เอาถูกไว้ก่อน
ใช่
เอาถูกเขา
สามร้อยอย่างเงี้
ใช่
ว่า
ยสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
อ่า
สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ย
ใช่มีแล้วมาซื้อของเราหกร้อยเก้าสิบ
อืม ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมเขาโอ้โหทำไมต่างกันเป็นครึ่งเลยก็ต้องซื้ออันนี้คนนี้เ
เออ
ใช่
จ้าของก็บอกโอ้ยแท้แน่นอน
ใช่ใช่
อืม
ดูเอากล่องมาให้เปรียบเทียบดูดูไปดูมาเขาไม่ได้ดูสังเกตดูไอ้ตัว
รายละเอียด
รายละเอียดเขาก็ต้องซื้อไป
ไม่ได้สังเกต
ที่สำคัญนะก็คือว่าอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ซื้อทางรายการทีวี
นั่นแหละดีกว่า
อืม ชัวร์สุด
มันจะได้ชัวร์เลย
ชัวร์เลย
อ่า
นะคะ
ตอนนี้สบายมาก
บางทีตาม ตามห้างหรือตามร้านขายยาเราไม่รู้ไง
ดูง่ายแล้ว อ่า
แต่ถ้าโทรแต่ถ้าดูรายการทีวีแล้วสั่งซื้อทางทีวี
ชัวร์ที่สุดแล้ว
ชัวร์ที่สุดเลยโดยเฉพาะ Pink Channel
เดี๋ยวนี้มี
อ่า Hero Channel
กับ Hero Channel อ่า
เนี่ยตรงนี้มีตรงนี้นะสบายเลยคุณผู้ชมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
สบายเลยคุณไม่ต้องไปดูอะไรมากเลยนี่สังเกตเนี่ยพอพอพลิกมาอีกนิดนึง เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พลิกไปนิดนึงเป็นตุ๊กตา
ใช่ อ่า
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไขข้อข้องใจแล้วนะคะ อันไหนของแท้ อันไหนของปลอมดูให้ชัดดูให้แน่ใจ หรือถ้าใครสงสัยก็โทรมาสอบถามได้กับตัวแทนจำหน่ายแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไปกินของปลอมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่านี่ก็ค่ะเป็นวิธีที่สังเกตกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ มีอะไรสงสัยก็โทรมาสอบถามกับตัวแทนจำหน่ายได้แล้วกันนะคะ
เฮ้ย
อย่าลืมค่ะ
โอ้ย
เป็นอะไรคะพี่ไทยเป็นไร
เลียของเลียของปลอมเข้าไปหายใจไม่ออก
ไม่ได้ ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้อย่าไปกินของปลอมเด็ดขาดนะคะ เอาเป็นว่าของแท้เนี่ยราคาประหยัดสุดๆ หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สี่แถมหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท รีบแล้วกันนะคะ ตรวจสอบดูให้ดีว่าคุณทานอยู่ที่มีอยู่ในบ้านของจริงหรือของปลอมถ้าไม่ชัวร์โทรถามตัวแทนจำหน่ายเอาวันนี้เต็มอิ่มมากๆ
ใช่ อย่าชะล่าใจ โอเค
ต้องขอบคุณท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยนะคะ คุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่
ค่
สวัสดีครับท่านร
ะ
ะ
องครับ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Lady Ping หมดแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการครับ
Club rocker, flow rider, Ina.
She's moving like oh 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 oh. He's moving like oh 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 oh. She's moving like.